ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ นะฮะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ ซิลิคอนหรือซิลิคอนหรือซิลิก้านะฮะก็มีชื่อ เรียกแตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ก็นะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่า ไอ้เจ้าซิลิคอนซิลิก้า หรือ silicic acid นั้น นะครับจะนำมาใช้และมีผลลัพธ์ นะที่ทำให้พืชนั้น เกิดประโยชน์ ต่อพืชนั้นเป็นในรูปแบบใดได้บ้างนะครับตัวซิลิก้าเนี่ยนะครับมัน เป็น ธาตุอาหารนะครับที่ ตอนนี้ในขณะนี้นี่อยู่นอกหมวดของ ธาตุที่เป็นประโยชน์ที่มีความสำคัญ นะครับคือเขา ยังอยู่นอกวงโคจร ของธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม นะธาตุหลักก็คือตัวไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ธาตุรองคือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กทองแดงแมงกานีสนะครับไอตัวนี้เป็นกลุ่มจุลธาตุ แต่น่าแปลกใจนะครับที่ซิลิก้าหรือซิลิคอน นะที่มีโครงสร้าง ตัวที่เขียนเป็นสัญลักษณ์คือตัว S กับตัว I นะฮะตัวนี้มันมีอยู่ในองค์ประกอบของพืช บนโลกใบนี้ที่มีคลอโรฟิลล์เนี่ยเกือบทุกชนิดเลย นะครับเรียกว่าเอาพืชชนิดไหนมาก็ นะฮะอบแห้งแล้วก็ตรวจวิเคราะห์สารอาหารเราจะมี นะเจ้าตัวซิลิก้าหรือซิลิคอนตัวนี้ นะสะสมบ่มเพาะอยู่ในเนื้อเซลล์พืชเกือบทุกชนิดเลย นะครับเพียงแต่ว่าเขาก็ยังไม่ จัด เป็น ธาตุอาหารที่จำเป็น นะครับซิลิก้านะเขียนทางเคมีชื่อทางโครงสร้างเคมีคือ SiO2 นะครับ แต่ถ้าเป็น SiO2 เนี่ยมันก็มี เยอะแยะมากมายนะครับ คือเป็น SiO2 ที่ได้จาก เถ้าภูเขาไฟ ลาวาภูเขาไฟ ดินภูเขาไฟแถวจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ หรือแถวเทือกเขาโบโลเวจากฝั่ง ประเทศลาว นะก็มีซิลิก้ารวมถึง ทรายอิฐหิน นะเหมือนที่ผมได้บอกกับเพื่อนๆไปนะครับว่า ไอ้เจ้า SiO2 หรือซิลิก้าเนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแม้กระทั่งในแกลบนะครับในตอซังฟางข้าว ในหญ้าก็มีนะครับ แต่ไอ้ซิลิก้าที่มันแตกตัวจาก SiO2 แตกตัวเป็นซิลิก้าที่ละลายน้ำได้เนี่ย นะครับมีไม่มาก นะฮะ มีอยู่บ้างใน จะต้องเป็น ไอ้ตัว วัตถุดิบที่มันจะละลายแตกตัวจาก SiO2 ไปเป็น ตัว H ฮ่องกงนะครับ H4SiO4 หรือ H4SiO4 เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้อง มาจากพวก หินที่มันเดือดแล้วสุกแล้ว ผ่านการเบิร์นการเผา เรียบร้อยแล้ว นะครับมาจากภูเขาไฟ นะครับ ถ้ามีภาพเนี่ยท่านจะเห็นนึกถึงภูเขาไฟที่มีลาวาเป็นสีแดงออกมานะครับไหลมาทางปากปล่องภูเขาไฟ นะครับบางส่วนก็จะระเบิดนะครับเป็นควันสีดำ ส่วนไหนในเท่าระเบิดที่ระเบิดซ้ำๆเป็นบึ้ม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 นะฮะ ตัวนี้นี่จะมีพวกมอนโมริโลไนท์แล้วก็สเมกไทเยอะ แต่ถ้าเป็นพวกลาวา นะครับลาวาที่ข้นหนืดนะครับ แล้วก็มีรูปทรงภูเขาเป็นทรงกรวยกรวดเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ลาวาพวกนี้จะอยู่ในรูปของกรดนะครับแต่ถ้าเป็นแผ่กระจายนะครับเป็นรูป ฝาชีเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่แล้วลาวาก็จะอยู่ใน รูปแบบของ ที่เป็นด่างนะครับ ไอ้ตัวลาวาพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีพวก พัมมิสนะครับมีพวก ชาบาไซต์นะครับเป็นพวกลาวาที่มี ซิลิก้า SiO2 แล้วพร้อมต่อการแตกตัวเป็นตัว H4SiO4 นะครับคือไอ้ตัว H4SiO4 คือตัวซิลิก้าที่ นะแตกตัวเป็น monosilicic acid นะครับ แตกตัวได้ละลายได้พืชก็สามารถที่จะดูดกิน ขึ้นไปสะสม นะครับสะสมเป็นผลึกควอชในใบ เลี้ยงเดี่ยว เป็นโอปอในใบเลี้ยงคู่นะครับ คือ พืชทั้งใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่นั้นสามารถที่จะสะสมเจ้าซิลิก้าที่ มนุษย์เอาไปเติม หรือ มนุษย์ไปปลูกบนพื้นที่ ภูเขาไฟเก่า นะครับอย่างเช่นทุเรียนเนี่ยนะฮะ ทุเรียนเนี่ยก็เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ เนี่ยแล้วก็ไปปลูกแถวศรีสะเกษ นะข้าวเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะที่ปลูกอยู่แถว สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับหรือรอบๆภูเขาไฟ จังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราเคยคุยกันว่า เราสามารถที่จะปลูกพืชภูเขาไฟเนี่ยปลูกข้าวภูเขาไฟในพื้นที่ที่ไม่ต้องมี ภูเขาไฟก็ได้ก็ด้วยอิทธิพลของไอ้เจ้าซิลิก้าตัวนี้แหละครับนะครับ ไอ้ เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย นะครับ จะมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ นะครับโด่งดังไปทั่วโลก นะครับ หนังหรือภาพยนตร์ฮอลลีวูดก็มาถ่ายทำเยอะแยะมากมาย นะครับรวมถึงเจมส์บอนด์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะฮะ ปีหนึ่งปีหนึ่งคนก็จะมาดูเกษตรท่องเที่ยว เชิงธรรมชาติที่เกาะบาหลี เกาะบาหลีนี้เป็นเกาะภูเขาไฟที่ ระเบิดทับถมนะฮะซับซ้อนมาอายุเป็นร้อยร้อยล้านปี นะจน หินและแร่ภูเขาไฟเนี่ย นะ สัมผัสกับอากาศสายลมแสงแดดบนธรรมชาติ นะสะเทินน้ำสะเทินบกจน นะทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสม เหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชทำให้เขาปลูกข้าวปลูกพืชปลูกอะไรก็งาม นะครับ งามโดยที่ไม่ต้องฉีด นะงามและแข็งแรงจน ไม่ต้องฉีดพ่นปุ๋ยยาฮอร์โมน สวัสดีเพื่อนๆทั้ง160ท่านในขณะนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจทุกๆท่านเลยนะครับ เนี่ยเขามีภูเขาไฟที่ไม่ต้องซื้อทั้งเกาะทำให้เวลาเราไปเที่ยว เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียเนี่ย นะเราจะไม่เห็นร้านขายปุ๋ยขายยา ชุกชุมเหมือนในบ้านเรา นะครับ เนื่องด้วยว่าดินเขามีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ มีซิลิก้าที่ละลายน้ำได้ จนต่อมาเนี่ยเป็น10ปีนะ20ปีตอนนี้ ผู้คน ทั้งประเทศไทยแล้วก็ นานาอารยประเทศรอบบ้านเราเนี่ย นะครับสนใจที่จะใช้ ซิลิก้านะโดยเฉพาะซิลิก้าจากหินแร่ภูเขาไฟเนี่ยเอาไปใช้ในการทำการเกษตรเอาไปใส่ในทุเรียน ให้มันมีสีสันสวยสดงดงาม ให้มันมีรสชาติที่หอมหวานอร่อยเหมือนข้าว ศรีสะเกษเนี่ยข้าวห้างภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษหรือกาแฟ นะครับ ของกาแฟดาวนะครับที่อยู่ทางประเทศลาว ลูกหนอนหรือหนอนเด็กนะครับที่ออกจากไข่มาวันแรกๆเนี่ย นะครับมันออกจากไข่มาแล้วพยายามจะกินพืชทดลองก็คือข้าวโพดนะครับ อยากจะกินไอ้ตัวนี้มันพยายามจะกินนะฮะไอ้หนอนหรือ mandible ของฟันกรามหนอนเนี่ยมันเหมือนกับใบเลื่อยแบบนี้นะฮะเวลากินมันก็พยายามไปฝนกับเซลล์พืช นะมันก็เปรียบเหมือนกับเอาใบเลื่อยไปถูกับ กระดาษทราย นะครับดังจะมีรูปให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ เหมือนกับเอาใบเลื่อยไปถูกับกระดาษทราย ยิ่งกินฟันมันยิ่งเสียว นะยิ่งกัดเหมือนกินข้าวแล้วเจอกรวดกราดนะฮะ มันก็เลยหยุดกินหยุดทำลาย นะครับ นะฟันกรามของหนอนที่ตามรูปเนี่ยนะครับด้าน ผมไม่แน่ใจนะครับเนื่องจากจอมันจะมีด้านหนึ่งที่ฟันที่มันเคยแหลมคมเนี่ยมันจะสึกเลย นะครับ ฟันเนี่ยสึกกร่อนหัก นะไม่สามารถที่จะเข้า ทำลายพืชที่มีการสะสมซิลิคอนที่ละลายน้ำได้ หินแร่ภูเขาไฟเนี่ยเขามีซิลิก้าที่ละลายน้ำได้ถึง 70% นะครับ คือละลายน้ำได้สูงมากแต่ถ้าใช้หินแร่ภูเขาไฟเนี่ยใช้แค่20กิโลกรัมต่อไร่ นะครับเพียง20กิโลกรัมต่อไร่สามารถทำให้ หนอนวัยเด็ก วัย1วัย2เนี่ย นะครับลดการเข้าทำลายแม้ว่ามันจะไม่ได้ป้องกัน 100% นะแต่ถ้าทำให้หนอนมัน ลดการทำลายได้ 50-60% นะครับ ขนาดหนอนยังกินไม่เข้า นะหนอนยังกินไม่เข้านับภาษาอะไรกับพวกไฟทอปธอร่าฟิวซาเรียมพิเทียมสเคอราเทียมไลซอกโทเนียอะไรต่างๆเนี่ย นะมันก็จะมีนะความพยายามที่จะเจาะเข้าทำลาย ก็ทำให้พื้นที่ผิวใบนะผมว่าเจ้าหน้าที่จะมีรูปใบข้าวนะที่ ทดลองนะฮะด้านหนึ่งเนี่ยไม่มีซิลิก้าเลยเนี่ยนะครับมันจะถูกทำลายแบบเต็มใบเลยแต่อีกใบหนึ่งที่มันมีซิลิก้าเนี่ยมันจะทำลายใบข้าวได้ น้อยมาก นะครับ โดยรวมก็คือว่าถ้า พืชเนี่ยนะถ้าเอาพืชที่ใส่หินแร่ภูเขาไฟ นะครับ ใส่ตัว พวกซิลิก้าให้เขาสะสมเยอะๆเนี่ยนะครับ ใบข้าวใบพืชใบทุเรียนลองกองมังคุด นะครับ อะไรต่างๆเนี่ย จะลดการเข้าทำลายของ เชื้อราโรคพืชหรือแบคทีเรียโรคพืชได้เป็นอย่างดี นะครับ เพราะนั้นซิลิก้าเนี่ยกำลังเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย อย่างมากในการที่ จะลด การใช้ ยาฆ่า หนอน นะยาฆ่าเชื้อรา นะถ้าเราสามารถใช้หินแร่ภูเขาไฟตัวนี้นะครับ เติมลงไปในดินเพียงแค่20กิโลกรัมต่อไร่ นะหรือ นะครับเอาไป ใส่ในพวกผักไฮโดรโปนิกปรับ pH แทน กรด พวกอะไรนะ nitric acid นะครับ เอาไอ้ตัวซิลิก้าหรือ silicic acid เนี่ย นะครับไปปรับคือเติมซิลิก้าที่ละลายน้ำได้ พวกผักไฮโดรโปนิกก็จะไม่มีไนเตรตเข้มข้น ไปสะสมเพราะว่าต้องยอมรับว่าผักไฮโดรโปนิกเนี่ย นะครับมัน รากพืชบวกน้ำบวกเคมี ไม่มีดินไม่มีไส้เดือนไม่มีจุลินทรีย์มาเป็น buffer เป็นตัวกันชนไม่มีตัวกรองถ้าไปเอาเคมีที่มีไนเตรตไนตริกที่มัน ปรับ pH ปรับค่า EC มากๆนะทำให้เซลล์ผัก มีไนเตรตไนเตรตก็คือดินประสิวที่เอามาทำดินระเบิดหรือสมัยก่อนเอามาทาปลาเค็มให้มันมีสีแดง ไนเตรตนี่มีสะสมอยู่ในร่างกายเยอะก็จะเป็น สารก่อมะเร็ง นะครับต้องระวังแต่ถ้าใช้ซิลิก้าหรือซิลิคอนหรือ silicic acid เอามาใช้ทำให้ผัก กรอบอร่อย มีน้ำหนักดีแถมป้องกันโรคแมลงหนอนได้ดีด้วย นะครับมันจะช่วยลดอันตรายจากการใช้ nitric acid ที่มันฟุ่มเฟือย นะครับแล้วก็มันมากเกินไปมันไม่ดี นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ เนี่ยผักต่างๆที่ปลูกในระบบ Soil Raised Culture Hydroponic หรือปลูกในดินทั่วๆไปเนี่ย ให้พืชมีความทนทานแข็งแรง นะครับเขาจะค่อยๆดูดเวลาพืชนะคายน้ำไปทางยอดเขาก็จะลำเลียงซิลิก้าที่ละลายน้ำได้ นะถ้าท่านใช้ทรายไปเป็นตันต่อไร่ทรายละลายออกมาได้เพียง 1-2% ซิลิก้าที่มีประโยชน์ความจริงเรื่องซิลิก้าเนี่ยมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมาย นะ เช่น คนสมัยโบราณเขาใช้พืชที่มีซิลิก้าเยอะๆเนี่ย เอามาเลี้ยงปลากัด นะเช่นใบหูกวาง กับใบหญ้าคา อยากให้ปลากัด เกร็ดแข็งเขี้ยวคม นะเขาก็จะไปหมักหญ้าคา ใบหญ้าคาที่มีซิลิก้าเยอะใบมันจะคมแหลมคาย นะครับ แล้วก็ท่านเคยสังเกตไหมเวลาไก่ขาหักในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาใบตะไคร้มา พันขาไก่ นะเพราะซิลิก้าเนี่ยมัน มีส่วนที่ทำให้การประสานกระดูกเซลล์เนื้อเยื่อ รวมถึงป้องกันผลแตกเนี่ยได้ดีพอสมควร นะครับอันนี้ก็จึงเป็น นะ วัตถุประสงค์หลักที่ทำให้ เวลาพืชได้รับซิลิก้าที่ละลายน้ำได้เยอะๆเนี่ย หนอนก็จะกัดกินทำลายได้ยาก หนอนอาจจะฟันสึกกร่อนและ เชื้อราโรคพืชทั้งหลายก็จะเข้าทำลายได้ ทำให้เวลาเราจะ ดูแลป้องกันลดการใช้สารพิษในการ ป้องกันกำจัดโรคแมลงศัตรูพืชต่างๆได้เป็นอย่างดี นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังได้ทาง ช่องไทยกรีนอะโกรหรือชมรมเกษตรปลอดสารพิษ Channel ของ YouTube ของเว็บไซต์ thaigreenagro.com นะหรือเพจ Facebook หรือฝ่ายบริการฝ่าย Call Center อะไรต่างๆนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถที่จะติดต่อฝ่ายวิชาการ 029861680 ถึง 2 029861680 ถึง 2 หรือ Line แอดครับ @ThaiGreenAgro อย่าลืมตัว at sign ไว้ข้างหน้าไทยกรีนอะโกรนะครับตัวนี้ก็ add สอบถามได้เกือบตลอด 24 ชั่วโมงนะฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ 084 555 4205 ถึง 9 084 555 4205 ถึง 9 วันนี้ผมมนตรีบุญจรัสและทีมงานชมรมเกษตรปลอดสารพิษขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ